เลเซอร์
อ่านี่ครับเลเซอร์ทั้งหมดห้าใบนะครับนี่เป็นลายแบบนี้เลย
ห้าใบ ใช่ครับห้าใบ ใช่
อันนี้ยังเป็นสติกเกอร์อยู่
เป็นสติกเกอร์ครับใช่ครับลอกออกได้นะครับ
อืม ใช่
part นี้เป็น part ที่ เลเซอร์ที่ราคาสูงที่สุด
เหรอโอ้ย
แพงครับ แพงมาก
แอบรู้ว่าใบไหนหายากสุดนะ
ใบไหนหายากสุดว่ามีคนสิงคโปร์สะสมด้วย
ใช่
ครับ
ราคานี่แบบอู้
ราคาเลยพุ่งกันเลยฮะ
โอ้ย
ใบของผมเองฮะ
อืม เอาสวัสดีครับผมปัอยูโรนะครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ที่อยู่ข้างๆผมนี่เลยครับ
ครับ
แนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีครับชื่อป๋องนะครับชิดพงษ์จันทรมังกรครับเป็นผู้ติดตามพี่ปอในเพจครับ
อ่าครับ วันนี้ตัวผมเองเนี่ยก็โอ้โหดันดนบุกมาถึงเชียงใหม่เลยนะครับเชียงใหม่เจ้า
ใช่เลยครับเชียงใหม่เลยนะครับสวัสดีครับเชียงใหม่เจ้า
อ่านะครับ มาหานะครับเจ้าชายล้านนานะครับ เจ้าชายนักสะสม แห่งล้านนาของเรานะครับ คุณป๋องชิดพงศ์อ่า
พูดจะอี้เลยกะครับ ครับ
<laughs> อ่าครับก็เอาจริงๆเราสองคนเนี่ยก็นัดแนะกันมาหลายปีแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ก่อนโควิดอีกเนาะป๋อง
แม่นครับสองปีกว่าแล้วครับแม่นครับ
เนอะ เออ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ว่าถึงมานะ ก็คงอาจจะยังไม่เยอะเท่านี้ป่ะ
ครับ ไม่เยอะเท่านี้ครับเพราะว่า
เออ
สองปีนี้ผมก็ซื้อเข้ามาอีกเยอะ
เออ
อีกเยอะเลยเหมือนกันครับพี่ปอครับ
ใช่ วันเวลาผ่านไปร่วมสามปี สามปีเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าป๋องชิดพงษ์จันทรมังกร
ครับ
เจ้าชายล้านนาของเราจะเก็บสะสมได้เยอะมากขนาดไหนนะครับ
ที่เห็นนะครับในแฟ้มนี้เลยครับมีตั้งแต่
อ่า ครับผม
part หนึ่งจนถึง part ยี่สิบแปดครับแล้วก็มี part พิเศษด้วยครับ
ครับ
ตามแฟ้มนี้เลยครับเขียนเลขไว้ติดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ผมอยากให้ทุกคนเห็นถึงความใส่ใจเลยนะครับ การใส่แฟ้มอย่างนี้นะครับโอ้โห
ใช่ครับ
เรียกว่ารักมากเลยใช่ไหมครับป๋อง
รักมันมากเลยครับรักมากกว่าลูกอีกหรือเปล่าอ่ะไม่ใช่นะครับต้องรักลูกมากกว่านะครับครับ
<laughs> สมบัติแห่งชาติที่มาอยู่ที่เชียงใหม่ เรามาชวนเพื่อนกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับผม part หนึ่งถึง part สิบเอ็ดก่อนนะครับนี่ครับ part หนึ่งผมก็จะเขียนนี่ครับ
นี่
part หนึ่งมีธรรมดาสามสิบเก้าใบครับนี่ครับ
ครับ ครับ โอ้โห
แล้วก็
นี่ครับดูความใส่ใจในรายละเอียด แล้วบอกเลยนะครับว่าแต่ละใบนี่สภาพ โอ้โห โคตรใหม่
ครับ
โคตรใหม่ โคตรใหม่ นี่ นี่การ์ดเมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะป๋อง
สามสิบปีก่อนใช่ครับใช่ครับ บาง
โอ้ย
บางที่ถ้าเก็บไม่ดีมันก็จะแบบโทรมแล้วก็ฝุ่นเกาะแล้วก็บางครั้งก็อาจจะแบบยับสูญสลายไปบ้างก็มีครับ
อืม ใช่ ใช่ อ่า อันนี้คือ
ครับ
part หนึ่งครับ ตอนนั้นเป็นขนมบิสโก้นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโอเดงย่านะครับ
ใช่ครับ ครับ เป็นโอเดงย่า ใช่ครับผม แล้วก็ต่อมาเป็น
อ่ะโอเค
part สองนะครับ part สองก็จะมีธรรมดาสี่สิบสี่ใบกับเลเซอร์สี่ใบครับ
ครับ อืม ครับครับ
นี่ครับเลเซอร์สี่ใบก่อนเลยครับนี่เลเซอร์สี่ใบอันนี้ข้างหลังนะครับหลังการ์ดจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าหลังการ์ดเป็นสีฟ้าแล้วนี่
ครับ สีฟ้าครับใช่ครับ
อ่า ตอนนี้เรื่องราวนะ คุณป๋องก็อธิบายเพื่อนๆฟังหน่อย
ครับ คือสมัยเด็กๆสมัยเด็กๆก็คือตอนนั้นยังไม่มีอะไรเล่นเลยนะครับเด็กๆก็คือแบบได้แต่ซื้อขนมและ
เรื่องราวเป็นยังไง ตอนนี้ อ่า
มีของแถมนะครับ
อ่า
คือก็จะมีแบบกาก้า
อ่า
แล้วก็จะเป็นบิสโก้แล้วก็เป็นโอเดงย่านะครับตอนนั้นก็ซื้อหมดเลยครับแต่ว่าพอเราได้จับการ์ดโอเดงย่าเรารู้สึกเฮ้ย
อ่า อื ม อืม
มันแบบมันใช่อ่ะมันดราก้อนบอลนี่มันใช่ใช่มันพรีเมียมครับใช่
มันใช่มันพรีเมียมอ่ะ เนาะ เออเนาะ
เด็กๆก็แบบว่าจะมาแบบตบเอาการ์ดมาตบกันเอาการ์ดมาเขี่ยกันนะครับโดนยึดการ์ดก็มีผมโดนพี่ที่ข้างบ้านยึดไปหมดเลยคุณแม่ก็เลยแบบไปขอกลับมา
ใช่ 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 <laughs> เออ เออ
พี่แม่แม่เขาก็แบบว่าเอาให้น้องเขาไปหมดเลยพี่เขาก็ไม่มีอะไรเล่นละพี่ว่าพี่เขาให้มาทั้งกล่องเลยอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อ เออเออโอ้ย
ครับ
นะเป็นความทรงจำดีๆนะครับสมัยวัยเด็กของคุณป๋องนะฮะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
เออ โอ้โหตอนนี้เรื่องเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเนาะ
ครับใช่ครับ
ใช่ช่วงกาลิกจูเนียร์นะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ต่อไปก็จะเป็น
อ่า
part สาม
ภาคสามครับ
part สามก็จะมีธรรมดาสามสิบเก้าใบกับเลเซอร์ห้าใบครับ
ครับ อ่าครับ
หลังเขียว
หลังสีเขียวอ่าเป็นลายเหมือนกันกับ
เขียวใช่ครับ
part สองเมื่อกี้
ใช่ครับก็เลเซอร์
อ่านี่ครับเลเซอร์ทั้งหมดห้าใบนะครับนี่เป็นลายแบบนี้เลย
ห้าใบ ใช่ครับห้าใบ ใช่ครับ
อ่านี่ครับแล้วก็นี่ครับการ์ดใบ N นะครับ normal
normal ใช่ครับ
ครับนี่ part สามอ่าตอนนี้ชาวไซย่าเริ่มบุกโลกแล้วนะครับอ่าแล้วยิ่งมี
เวจิต้าเริ่มมาแล้วครับ ครับ แค่จับหนังสือการ์ตูนผมก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะ
เออ ใช่แล้วโอยังย่ายิ่งทำไอ้นี่มากระตุ้นอีกยิ่งโอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะการ์ตูนตอนนั้นมันไม่มีสีครับพี่ปอ่
เออ ใช
ใช่ไหมพอมีการ์ดมีสีเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันใช่ว่ะอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แถมขนมยังอร่อยอีกโอ้ยไปกันใหญ่
ครับ ใช่ครับต่อไปก็จะเป็น part สี่ครับ
อ่า
part สี่จะมีแค่ธรรมดาสามสิบเก้าใบครับจะไม่มีเลเซอร์ครับ
ครับ ครับ อ๋อไม่มีเลเซอร์ใช่ part นี้
ใช่ครับ ราคานี้จะไม่มีเลเซอร์
อ่าป๋องเปิดให้เพื่อนดูเลยนี่
ก็จะมาถึง part ห้าแล้วครับ part ห้าก็จะมีธรรมดาสามสิบเก้าใบเลเซอร์เจ็ดใบครับ
ครับ ครับ เลเซอร์เจ็ดใบอ่าอันนี้ยังเป็นสติกเกอร์อยู่
ครับ เป็นสติกเกอร์ครับใช่ครับลอกออกได้นะครับ
อืม ใช่ภาคเนี้ยมันสุดละฟรีเซอร์
สนุกเนาะ
ที่สุดละ
คือแบบโอ้โหตัวละครก็แบบว่าเฮ้ยมันแปลกตาว่ะเพราะสมัยก่อน่นี่คือแบบมีแต่ตัวละครที่เป็นเป็นมนุษย์พอเริ่มมีอะไรเฮ้ยมันเป็นแบบเหมือนปิดปีศาจใช่มันก็รู้สึกเฮ้ยแม่ง
ใช่ ใช ใช่ อ่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นอะไรเออแปลงลงแปลงร่างได้โดโดเรียซาบอน
ใช่ครับ เออชอบไปซาบอนเนาะ
นี่ฟรีเซอร์มาแล้วตอนนั้นเป็น
ครับพีเตอร์
part หกนะสอง
ต่อเป็น part ที่หกครับธรรมดามีสามสิบเก้าใบเลเซอร์มีเจ็ดใบครับผม
อืม อืม นี่
อันนี้จะมีหลังเป็นสองสีนะครับ
โอ้หลังสองสีด้วยนี่เก็บความรู้นะครับสำหรับ
หลังสองสีนะครับ ใช่ครับ
part หกนะครับที่สวยทุกใบแล้วนี่เป็น
ใช่ครับ ครับต่อไปเป็น part เจ็ดครับ
part เจ็ด ครับ
part เจ็ดธรรมดาสามสิบเก้าเลเซอร์มีเจ็ดใบครับ
อืมวิ้งใหม่ทุกใบนะครับ โหยังก็ออกมาจากโรงงานเลยนะครับสภาพนี่
ครับ บอกว่ารุ่นพี่เขาดูแลกันดีมากดีกว่าครับ
ใช่ เรียกได้ว่าถ้าถ้ามีใบเจอใบที่ใหม่กว่าป๋องก็ซื้อเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ครับ ของไม่ครับของไม่ซื้อเปลี่ยนครับเพราะป๋องก็
อ๋อเก็บเพิ่ม
เพราะคือมันเป็นความเก่าครับมันคือมันมีผ่านการเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าครับ
อ๋ออ๋อ
ใบใหม่ๆมันก็แบบเหมือนแบบเพิ่งออกจากซองแต่นี่คือแบบมีคนที่แบบเขาเล่นมาแล้วเงี้ยฮะ
เออ อ๋อ ใช่อ่ะ มันได้มันได้ feel
ใช่มันได้ feel คือแบบผ่านการเล่นมาของแบบสมัยเด็กๆกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ เออเออ อ๋อเหมือนกับอาจจะเคยเอาไปเขี่ยมาด้วยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะน่าจะเอาไปเขี่ยมามุมขอบมุมนี่คือแบบเป็นรอย่รอยเขี่ยนี่เลยฮะ
เออ ใช ใช่เนี่ยแหละนะ story
ใช่ครับ
มันมี story
ผมก็เลยไม่เคยซื้อใหม่ไม่เคยซื้อเปลี่ยนนะครับ
เออ ผลไม้ปีศาจ
จะเริ่มมีครับมีแบบว่า movie มา
อืม ใช่พวก movie
ครับ movie เริ่มมาผสมละครับ
อ่ะ part แปด
ไปจะเป็น part แปด part แปดมีสามสิบเก้าใบธรรมดานะฮะแล้วก็เลเซอร์อีกเจ็ดใบครับผม
เลเซอร์เจ็ดใบนี่ สวยๆทุกใบเหมือนกันนี่
ครับ
นี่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  ส่วนตัวนะผมชอบใบนี้
ครับ ครับมันดูสดใสดีเนาะมัน
ใช่พี่เขาชอบเลยใบนี้สวยเออ
รูปรวมสวยดีฮะสีส้ม
art งาน art สวยมากอันนี้
เหมือนเขาจะปนๆเนาะ แต่ตอนนี้ก็ดาวนะแม็ก
อืม อืม
ไปก็เป็น part เก้าครับพี่ปอ
อ่า part เก้าเนาะ
นี่ part เก้าครับธรรมดาสามสิบเก้าเลเซอร์อีกสิบใบครับผม
สามเก้าเลเซอร์สิบ หูยนี่ดูนะครับทั้งเก้าใบนี่เลยนี่
ครับ
อืมได้ข่าวว่า part นี้ก็แอบหายากเหมือนกันนะ
หายากครับ part นี้หายาก
อืม
ราคาเริ่มซบค่อนข้างสูงขึ้นแล้วครับ
ใช่ ใช่ราคานี่ไปไกล
ฮะ
มากครับตอนนี้
ครับใช่ครับ
ส่วนตัวชอบอันนี้ครับปุน่ารักดี
หายากเหมือนกันนะครับพี่ใบนี้
ใช่ใช่
ครับ
โงกุลพาจีจี้แต่ง
ครับ
อ่านี่อ่า
part สิบ มีธรรมดาสามสิบเก้าแล้วก็เลเซอร์อีกสิบสี่ใบนะครับ
อ่านี่
part นี้เป็น part ที่ เลเซอร์ที่ราคาสูงที่สุด
เหรอโอ้ย
แพงครับ แพงมาก
โอ้ย
คือป๋องยังไม่ครบพูดตรงจริงพูดตรงๆนะครับ คือมันราคามันสูงมาก
เออ
ครับ
ตอนนั้นพี่ไปเห็นของครบๆจากพี่นิกกี้
ครับพี่นิกกี้เขาโห
เออ
สุดครับ
แต่แค่แต่แค่นี้ก็สุดแล้วแหละ
แทบไม่ครบใช่ครับ
นี่นะที่ป๋องยังค้างคาอยู่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ที่บอกว่าเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะ
ใช่ครับใช่ฮะ
โอ้ยถ้าใครมีนะครับเสนอมาขายได้เลยครับ
<laughs> ได้ครับขอราคาแบบไม่แรงมากนะครับราคาแรงผมก็ไม่ไหวนะครับ
เออครับ ใช่รับรองเลยว่าป๋องสายเก็บครับไม่ใช่สายขายเก็บของคุณอย่างดีแน่นอนถ้าคิดถึงมาหามาดูได้ที่เชียงใหม่
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ สักพันสองพันก็ดีนะครับ
ครับ เออ
<laughs> ดูซิผมขาดกี่ใบมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดขาดอีกสามใบครบ ครับ
อืม อ่ะ part สิบเอ็ด
part สิบเอ็ดมีอยู่สามสิบเก้านะครับ ธรรมดาแต่ไม่มีเลเซอร์นะครับ part นี้
อ๋อไม่มีเลเซอร์เนาะ
ใช่ครับ
ใหม่แทบทุกใบนะครับ
ครับ
การันตีเลย
ใช่ครับ
อ่ะ
มา
หมดไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับ
หมดไปแล้วนะครับ part หนึ่งถึง part สิบเอ็ด สิบสองถึงยี่สิบนะครับ part สิบสอง
อ๋อไม่มีใบเลเซอร์นะครับ
ไม่มีใบเลเซอร์ครับ part นี้
อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มสู้กับฟรีเซอร์แล้วโงกุลมาถึงแล้ว
ครับ part สิบสามต่อด้วย part สิบสามเลยครับ
อ่า part สิบสามไม่มีเลเซอร์เหมือนกัน
มีธรรมดาสามสิบเก้าใช่ครับ
นี่เป็นธรรมดาล้วนนะครับ มาแล้วโอ้ย
เริ่มเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วครับ
ใช่
ตอนนั้นก็กินเรื่องเนื้อเรื่องไปเหมือนกันนะครับ
อืมโห part สิบสี่
part สิบสี่มี
เลเซอร์ยี่สิบเอ็ดใบ
เลเซอร์ยี่สิบเอ็ดครับธรรมดาสามสิบเก้า
นี่ นี่ อ่ะมาดูเลเซอร์
นี่ครับนี่เลเซอร์ครับ
part สิบสี่กันดีกว่า นี่มันจะมีลายอะไรนะลาย
มีมีลาย เขาเรียกว่าลาย หยดน้ำหรือไข่ปลาครับ
ลายไข่ไข่ปลา
แล้วก็มีลายพัดครับ
อ่าลายพัดใช่
ลายพัดกับไข่ปลา
นี่ป๋องเก็บครบทั้งสองลายเลยปะ
เก็บครบครับทั้งสองลายครับ
โอ้โหสุดยอดแอบรู้ว่าใบไหนหายากสุดนะ
ใบไหนหายากสุดว่าสองเออเนี่ยครับลายนี้ไข่ปลาลายสิบแปดกับสิบเก้านี่ครับหายากสุดคนที่จะขาดเยอะสุดก็คือใบนี้ครับ
อ๋อ โอเค อืมห้าสิบห้านะครับ
ใช่ครับ
อ่าสามสิบเก้าใบไม่มีเลเซอร์นี่
ไม่มีเลเซอร์ครับ
อ่าตอนนี้จบศึกนาแม็กแล้ว
ครับทั้งมา
กลับมาที่โลกแล้วโอ้โหตอนนั้นแบบงงอ่ะอุ้ย
ครับทั้งมา โหสาวสาวกรีดสาวสาวกรีดกระจายเลยครับเห็นเห็นทั้งพี่สาวนี่แบบโหทั้งทั้ง
มันคือใครวะ เออ เออ ใครๆก็อยากเป็นทรังตอนนั้น
ใช่ครับมาจากโลกอนาคตต่อด้วย part สิบหก สามสิบเก้าใบธรรมดานะฮะไม่มีเลเซอร์
อืม อ่านี่
สิบเจ็ด part สิบเจ็ดสามสิบเก้าใบ
อ่าเริ่ม Android เริ่มมาแล้ว
ใช่ครับ
นี่
part สิบแปด สามสิบเก้าใบไม่มีเลเซอร์
นี่มาแล้วเซลล์
ครับ
part สิบแปดไม่มีเลเซอร์เซลล์
เซลล์ อ่าเซลล์มาแล้ว
อ่ะโอเค part สิบเก้าเลเซอร์ยี่สิบเอ็ดใบเลยเหรอ
ต่อด้วย part สิบเก้าใช่ครับเลเซอร์ยี่สิบเอ็ดใบ
ได้ข่าวว่า โคตรทะลุจักรวาล
<laughs> ครับใช่พี่
เพราะมันไปขายที่เขาเขาส่งไปขายที่ที่เมืองนอกด้วย
ที่สิงคโปร์ใช่ครับใช่มีคนสิงคโปร์สะสมด้วย
ใช่
ครับเขาก็เลย
ราคานี่แบบอู้
ราคาเลยพุ่งกันเลยฮะ
โอ้ยหัวใจจะวายเห็นแล้ว
สิงคโปร์เขาสู้ราคา
อ่ะโอเคมาดูเลเซอร์ก่อนเลยนะของแต่ข่าวว่าแบบโคตรแรง
ครับ ครับไอ้รูปไหนที่มันรวมหมู่เนี่ยฮะที่เป็นแบบไอ้ซูเปอร์ไซย่านี่จะราคาสูงฮะ
อืม ใช่ ใช่
ครับ
นี่แต่เอาจริงๆก็สวยแทบแทบทุกรูปนะ
พอเป็น นี่อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็แรงครับใบนี้
ใครเนาะ
ใบนี้ก็แรงครับ
อืมอ่านี่ครับไปธรรมดา
ครับ
หายี่สิบ
part ยี่สิบมีธรรมดาสามสิบเก้ากับเลเซอร์ยี่สิบสองใบครับ
สอง อืม
โห part นี้ราคาแรงเหมือนกันครับ
ใช่ผ่านนี้
part นี้ราคาแรงมากครับ
แรง แรงมาก
ราคาถึงแบบหมื่นหมื่นห้าเลยฮะเป็นหมื่นใช่
โอ้ ย เหรอ
ถึงหมื่นห้าเลยครับเขาสู้กันถึงหมื่นห้า
ต่อใบอะนะ
ต่อใบครับไอใบที่ขาดเนี่ยแหละครับ
อื
<laughs> แรงๆเนี่ย
ม เอานะใครรู้ว่าป๋องขาดเบอร์ไหนนะอยากขายส่งติดต่อมาให้ป๋องเลย
ครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับ
อืมจะ
ครับ
อื
ก็แพงเหมือนกันครับแต่อันนี้คืออันนี้ใบของผมเองฮะ
ม อืมหึตั้งแต่เด็กเหรอ
สะสมมาตั้งแต่เด็กครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหย
ก็มีตั้งแต่เด็กมาเหมือนกันครับใช่
โอ้โหสุดยอด
ครับ
โคตรแบบ
ก็เลยไม่ได้ไปซื้อ
โอ
<laughs> เล้ย
ย
เลยไม่ต้องไปแข่งแข่งกับใคร
พี่ก็นึกว่าป๋องเหมือนพี่
อ๋อฮะ
ซื้อใหม่หมดเลยตอนเด็กไม่มีเลย
อ๋อมีมีบางใบที่เป็นของผมเนี่ยฮะพี่ปอ
เออ อืม
ใช่
หมดไปอีกเล่มโอ้โห
ใช่ครับ part ยี่สิบเอ็ดมีธรรมดาร้อยห้าสิบหกใบ
หายี่สิบเอ็ดธรรมดาร้อยห้าสิบหกโอ้โห
ใช่ครับมีร้อยห้าสิบหกใบเลยครับ
โอ้โหโคตรเยอะแล้วป๋องตามมาครบเลยป่ะ
เยอะ ตามครบอยู่ครับพี่
ครบอยู่เนาะ
ครับครบครับ
โอเคดูตามเพื่อนดูเลยนะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมได้เห็นครบขนาดนี้มาอยู่ในภาคเหนือเชียงใหม่ของเรานี่เอง
<laughs> ผมก็ถือว่าค่อนข้างครบเหมือนกันครับ
เออ จริงๆ part ธรรมดาพี่ก็เก็บอยู่นะโอเดนย่าเก่าเนี่ยแต่ว่าพี่เก็บถึงแค่
ครับ
part สิบห้า
อ๋อ
เออพอ
แล้ว part อื่นก็มีบ้างเป็นบางใบใช่ไหมพี่
มีบางใบใช่แต่ถ้าครบเลยอะที่เป็นธรรมดามีแค่หนึ่งถึงสิบห้า
อืมฮะ
ไม่ได้มีของตัวเองก็ได้มาเห็นของคุณป๋องก็ยังดีนะ
ครับ แล้วต่อไปเป็น part ยี่สิบสองนะครับ
part ยี่สิบสอง
มีสามสิบเก้าใบครับธรรมดา
นี่หลังครีมอย่างนี้
ครับใช่ครับ อันนี้ด้านหลัง
นี่เอ้ใบนี้เนี่ยที่เขาพิเศษคือ
มันมาคู่กันต่อกันใช่ครับ
มาคู่กันเออ
ต่อกัน
นี่ใบนี้ผมก็ยังไม่มีเลยโอ้ได้มาเห็นดีใจ
ใช่ฮะอันนี้ก็หายากนะครับพี่ปอ
ใช่นักสะสมเมืองเหนือนี่ครับ part ยี่สิบสาม
ครับ part ยี่สิบสามธรรมดาสามสิบเก้าใบครับ
นี่หลังเขียวอย่างนี้นะฮะ
หลังเขียวครับ ลายโกฮังเป็น
ตอนนี้เริ่มแบบว่าโตๆไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่อ part ยี่สิบสี่
part ยี่สิบสี่สี่สิบสองใบครับ
สี่สิบสองใบ
ธรรมดา
ไอ part นี้พิเศษยังไงนะป๋อง
มันเริ่มเป็น part ที่เราเริ่มเข้าสู่มหาลัยเริ่มแบบมสามมสี่กันละ
เออ
คือแบบตอนนั้นเริ่มจะไม่ค่อยสะสมกันละใช่ครับใช่ครับคนเริ่มไม่ค่อยซื้อกันแล้วครับใบมันก็เลยบางใบมันจะหายากมากครับเพราะคนเริ่มไม่ได้เก็บกันแล้วครับ
ไม่ค่อยอินแล้วเริ่มติดสาวแล้วเออ เออ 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 เออเอออ๋อก็เลยหายาก
ใช่ ใช่ครับ
และมันเป็นอะคริลิกด้วยใช่ป่ะ
เป็นใช่ครับ มันเป็น่เป็นอะคริลิกหนาด้วยครับ
นี ใช่การ์ดอะคริลิก
การ์ดอะคริลิก
ตอนนั้นถือว่าแบบโคตรเจ๋งอ่ะ
ครับ ใช่โอ้โหมันมาพอพอมาจับสัมผัสว่าเฮ้ยมันไม่
เออ ใช
เป็นแบบด้านแล้วแบบเฮ้ยมัน
่
feel มันต่างจากการ์ดการ์ดรุ่น part เก่าๆครับ
ใช่ ใช่ นี่แหละครับมันหายากเพราะว่าตอนนั้นพวกเราส่วนใหญ่โตกันแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อมาเก็บกันเท่าไหร่ตอนนั้นก็หายไปตามร้านขนมตามอะไรไป
โตกันแล้วใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่
คืนโรงงานไปด้วยนะฮะ
ใช่
แต่ part
part ยี่สิบห้า
ยี่ห้าครับ ธรรมดาสามสิบเก้าใบกับเลเซอร์สิบสามใบครับ
มีเลเซอร์ด้วยนี่เลเซอร์อะคริลิก
ครับไม่ครบนะครับ part นี้ก็เป็นเลเซอร์ก็หายากหายากไม่ครบครับ
บอกไม่ ครบไหม อ๋อยังขาด
เพราะว่า อันนี้คือคือที่บอกครับว่าเราเริ่มจะไม่สะสมกันแล้ว คือเลเซอร์กับการ์ดธรรมดามันเริ่มออกมาน้อยครับ
อืม อืม
คือคนมีน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อเก็บกันแล้วฮะสมัยนั้น
ใช่ อืมชอบรูปนี้สวยมาก
แทบจะหายากเลยครับ part นี้เลเซอร์
ใช่ นี่นะครับนี่ไปธรรมดาพวกเด็กๆรุ่นใหม่ gen ใหม่มาแล้วครับ
ใช่ครับ gen ใหม่
นี่
ตอนนั้นเริ่มบอกตรงป๋องก็เริ่มจะไม่ค่อยได้ดูแล้วเหมือนกันนะครับ
อืมเอาจริงๆนะตอนนั้นพี่อินอยู่แค่ฟรีเซอร์
ใช่ใช่ฟรีเซอร์เซล
อืมเซลล์อะไรเงี้ย
แล้วก็หมดละครับ จริงๆบูก็ใช่ครับ
หลังจากบูอันนั้นบูก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
บูไม่ได้ตามแล้วพูดตรงๆนะครับป๋องได้ไปซื้อซีดีมาดูนะครับ
แต
ไม่ได้ดูตามครับ
่แต่ป๋องต้องดูซูเปอร์นะ
ครับ
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าไม่สนุกพอดูโคตรมันเลย
อ่ะ โคตรมาเลยพี่ปอยังไม่ได้ดูเลยพูดตรงๆยังไม่ได้ดูเลยครับ
ใช่ ลองดู เดี๋ยวยิ่งดูกับลูกยิ่งมัน
นะครับ ได้ครับได้
แล้วแล้วมันจะทำให้เราแบบยิ่งยิ่งสะสมการ์ดซูเปอร์ของโอเดงย่ายิ่งแบบโอ้โหอินตาม
ซูเปอร์ ครับ
มาป้ายยาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้อซีดีแล้ว
อืม <laughs> ป้ายยาถึงเชียงใหม่นะโอเคพายี่หก
ครับ อันที่หกธรรมดามีเจ็ดสิบแปดใบครับด้านด้านหลังคือมันจะมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยเก็บข้างข้างข้างหน้ากับข้างหลัง
ธรรมดาเจ็ดสิบแปด อ๋อ อ๋อ
เนี่ยครับอันนี้ข้างหน้าครับแต่ข้างหลังจะเป็นลายนี้แต่ใบเนี้ยข้างหน้าจะเป็นลายนี้แต่ข้างหลังจะเป็นอีกลายหนึ่ง
เออถ้าเกิดเราต้องเก็บทั้งหมดสี่ชุด
ผมก็เก็บทั้งหมดสองชุดพี่สองชุดมีข้างหน้ากับข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ
เออ เนี่ยปองเลยเก็บสองชุด
อ๋อ
ฮะ
เก็บครบหมดเลย
ครบครับ
โอ้โห
ครบสองชุดเท่ากับเราต้องซื้อสองชุดฮะ
สุดอย่างโหด โหดจริงๆ
ข้างหน้าเห็นไหมข้างหลังหน้าหลังไม่เหมือนกันฮะ
โอ้โห
part นี้เลยต้อง
ใช่ใช่ใช่มันไม่เหมือนกันจริงๆยอมรับเลยครับป๋องนี่สะเทือนวงการมากช่วงนั้นเรียกว่าใครขุดสมบัติเจอในห้องเนี่ยนึกถึงป๋องคนแรกอะช่วงนั้นอะจริงครับ
part นี้เลยต้องเก็บสองชุด <laughs> ครับ
<laughs> เนาะความสุขของนั้นนะป๋องนะ
ครับใช่ฮะ
เออ
พอแบบเบื่อเบื่อหรือแบบเหงาเหงาเซ็งเซ็งก็มาจับเปิดดูแล้วก็เออมีความสุข
เออ ใช่
เหมือนคิดถึงตอนเด็กฮะ
แหม แอบอิจฉาเจ้าตัวเล็กลูกป๋องนะเนี่ยโอ้โหอีกหน่อยนี่สืบทอดเลย
<laughs> ได้ ครับได้เก็บได้ดูฮะว่าสมัยก่อนสมัยรุ่นพ่อนี่เขาเล่นอะไรกันได้เก็บอะไรกั่นครับ
เออ ใช ใช่ มันไม่ใช่ว่าจะหายตามกาลเวลานะของอย่างเงี้ยมันอยู่ได้ตลอดกาลนะ
ครับ ใช่ครับ
ดราก้อนบอลเนี่ยบอกเลยนะครับเหมือนกางเกงยีนอะ
อืม
ทำไมรู้ไหมอมตะ
ใช่ฮะ
ทุกยุคทุกสมัย
ครับ
อ่ะต่อมา part ยี่สิบเจ็ดสามสิบเก้าใบ
พาร์ทยี่สิบเจ็ด สามสิบเก้าใบเป็น เริ่มจะแบบไม่มี
อันนี้เป็นเป็นสุดท้ายแล้วเนาะที่เขาออกมาช่วงนั้นเนาะที่โอเดนย่าออกมาตอนนั้นเนาะ
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายใช่ครับ ใช่ครับใช่
อืม
พอเริ่มแบบไม่มีคนซื้อละ
ใช่
เริ่มคนเริ่มไม่ตามกันละ
โหตอนนี้พี่ พี่แม่งเหมือนจะเข้ามหาลัยแล้วมั้งเนี่ย ค่าชีที
ครับใช่
แต่หายากนะ
ใช่ฮะ หายาก
ไม่ค่อยในตลาดนักสะสมไม่ค่อยมีใครมาขายเท่าไหร่
ครับ
ตอนนั้นยอมรับเลยนะไม่อินเลย จี ที
ครับ
แต่จริงๆภาคซูเปอร์ป๋องต้องไปดูแนะนำเลยดูกับลูกด้วย
ครับได้พี่ ได้ฮะ
มันจะทำให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยในอนาคตเขาเป็นอะไรกัน
เป็นยังไงอ่า
แต่ละคน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับได้พี่
ทำให้เราไม่ต้องจินตนาการกันไปเองไงสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณป๋อง
ครับ
ชิดพงศ์มากๆนะครับ
ครับ ครับพี่ปอยินดีครับพี่
ที่โอ้โห ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับผมฮะ
บอกตรงเลยนะผมไม่มีปัญญาเก็บได้ขนาดเนี้ยคนเก็บการ์ดเนี่ยผมยอมรับอย่างเลย
ครับ
สุดยอดเป็นอะไรที่แบบยอมรับมากๆอ่ะมันต้องเป็นแบบคนที่มีความพยายามคนที่มีความตั้งใจสูงจริง
ครับ แล้วก็มีนักสะสมการ์ดหลายคนครับ
นะครับ ครับ
ที่เป็นแบบป๋อง
ชื่นชมชื่นชม
ครับ
เขาได้สะสมการ์ดมาให้พวกเรา
ครับ
ได้ชมกัน
ครับผมใช่
นะครับได้รื้อฟื้นได้ย้อนวัยในอดีตตอนเด็กๆเนี่ยป๋องชอบไปซื้อที่ไหนในเชียงใหม่
ฮะ คือบ้านอยู่ตรงกาดหลวงครับก็จะมีร้านขายส่งแล้วก็จะมีร้านขายปลีกผมก็ไปทั้งซื้อทั้งส่งแล้วก็ไปซื้อทั้งปลีกเนี่ยครับก็แบบว่าได้วันไหนที่คุณแม่ให้เงินเยอะก็จะไปร้านขายขายส่งวันไหนได้เงินน้อยก็ไปร้านขายปลีกครับสองร้านเนี่ยผมวิ่งไปอยู่อยู่ใกล้ๆบ้านเลยครับ
อืม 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 อ๋อ เออ อ๋อ อ๋อ
ครับ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันเลยครับคิดถึงร้านสมัยก่อนนะฮะเนาะเป็นร้านโชห่วย
เออก็ดีก็ดี เออ เออเรียกว่าในเชียงใหม่เขาก็มีร้านค้าที่ขายของเล่นแถมขนมแบบนี้เยอะเนาะ
ใช่เยอะครับพี่
เออพี่เป็นรู้มาก่อนเลยเป็นความรู้ใหม่ของเด็กเมืองกรุงอย่างพี่เลยเนี่ย
ฮะ ครับอ๋อครับ
อืม ไว้รอชมคลิปใหม่กัน
ได้
แอบบอกนิดนึงว่ามีทีเด็ด ให้ชมแน่นอนกับ
แน่นอน
ป๋องชิดพงศ์
ครับผม
นะครับในคลิปหน้ายังไงรอชมห้ามพลาดนะครับลาไปัก่อนสวัสดีครั
คร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ